หนึ่งสี่
แจงทองได้แต้ม
เฮ้ยดิเฮ้ย บอกว่าเล่นเล่นจะเปลืองตัวเล่นเปลืองตัวนะแก้ไปดิ แก้ไปก็พอนะ
สิบสองเจ็ด ฮอดได้แต้ม
สอง
อืม
สันติสุขได้แต้มเป็นส่ง
รองเท้าก็ดี
ผมร้อยใช่ครับ ทีมสันติสุขขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นออก
สองคนเนี่ยเธอต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็คืออดทนนั่งดู
ฮอดได้แต้ม
มันเรียกสารปีนำอ่ะ อืม
หกสิบเอ็ด
ออก ดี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 มาก
ฮอดได้แต้มเป็นส่ง
แล้วมันบอกว่าให้ตรงไหน
สิบสองหก
โยนให้ถึงครับโยนให้ถึง
ฮอดได้แต้ม ทีมโรงเรียนสันติสุขขอเป็นตัวผู้เล่นออกหมายเลขหนึ่งผู้เล่นเข้าหมายเลขห้า สิบสามหก
ง่ายๆนะ ก็มันกลัวลูก
ฮอดได้แต้ม แต้มเดียวเกม สิบสี่หก
โยนให้ถึงบล็อกแรงๆดิ เออ
ฮอดได้แต้มสิบห้าหกเกมสองทีมในสนามครับ ฮอดได้แต้ม ศูนย์สอง
สิบเอ็ดแปด
ฮอดได้แต้มเป็นทรง
ผู้
ทีไม่ต้องเอานะ เอาไปแค่เอาทีพีนะ เอาเอาแก้มนี้ มันเหมือน
ผู้ ฝึกสอน
อันนี้มันจะ พอคีบพอครับเอาพอ
ผู้จัดการ
อันนี้มันจะเป็นเรื่องเรื่อง เนาะ เล่นอยู่เนาะ เล่นหมดอ่ะ เล่น
หมายเลขหนึ่ง
อืม อืม
หมายเลขสี่นางสาวสาวิกา
ที่นี่ดีเลยพอแล้วมันเนี่ย
หมายเลขสองนางสาวสายทานไทโพ
สองสอง บุญของเขา
หมายเลขห้านางสาวนิสราแก้วชมพู ผู้สอนนายวิรัตมาโน ผู้จัดการทีมผอณรงค์โพธาวัน ขอให้นักกีฬาสอบในสนามที่หนึ่งสำหรับด้วยครับ
ไปดูสักสิบ สามเส้นก็มีอ่อนเข้า เจ็บ อืมเป็ก
สิบสี่สี่ ฮอดได้แต้มสิบห้าสี่เกมนักกีฬาเส้นหลัง เชิญผู้ฝึกสอนและผู้เล่นสำรองครับ ในเซตที่สามทีม โรงเรียนฮอดชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อสี่สรุปผลการแข่งขันโรงเรียนฮอดชนะด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ศูนย์สอง ต้นปลายได้แต้ม สองหนึ่ง ต้นปลายได้แต้ม สองเท่า ปล่อยลูกตะกร้อลงไป ทอดได้แต้ม สามสอง
ฮอดได้แต้ม เสิร์ฟออก สอง สองสี่ ฮอดได้แต้ม